สวัสดีครับ พบกับครัวศรีกัมพลร้านอาหารที่ให้ความอบอุ่นจริงใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน เพราะเราเชื่อว่าอาหารไม่ควรแค่ถูกปาก แต่ต้องทำให้หลงรักตั้งแต่คำแรกที่ทาน
อาหารไทย ดีไซน์เก๋ เมนูเท่สไตล์หรู ฟิวชั่นไทย ฟินสุด cool สุด create จึ้งทุกคำ
โอ้โห เราจะไปอัปเดตเมืองท่องเที่ยวในฝันขึ้นเหนือไปแอวที่จังหวัดเจียงไฮ้นะเจ้า
เจียงไฮ้เจ้าเรื่องของไมโครพลาสติกค่ะพี่ปอเราพูดกันหลายรอบหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงต้องออกมาเตือนกัน แต่วันนี้จะมีวิธีการกำจัดในเรื่องของไมโครพลาสติกที่แฝงเข้ามาในร่างกายของเรานี่แหละนะคะ
บึงบัวที่เนี่ยนะครับนับ 2,000 ไร่ 2,000 ไร่นี่มหาศาลท่านดูภาพมุมสูงท่านดูภาพ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ 360 องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง
360 องศานิวโชว์
หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ และโชว์แล้วได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
ค่ะ สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
เย้ เราก็มาลุ้นกันสนุกสนานแบบนี้เป็นประจำนะคะ
ค่ะ
และผู้ตัดสินของเราก็พร้อมอยู่แล้ว ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีจัน
ค่ะ
ครับ
ก๊อฟค่
สวัสดีครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
ะ กาญจนบุรี
ว้าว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 มีความพิเศษก็คือ
วันนี้เราจะได้ชิมอาหารไทยค่ะซึ่งเป็นการถ่ายทอดนะคะว่าถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเมืองกาญและเข้าถึง
อุ้ย ค่ะ
ต้องกับร้านนี้เลย
ร้านนี้แล้วก็มีเมนูพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบจากท้องถิ่นเลยค่ะอาจารย์คะ
อ๋อเตรียมพุงไว้เลยค่ะ เตรียมพุง
เตรียมลิ้นไว้แล้ว
เตรียมลิ้นเตรียมพุงนะคะสำหรับการตัดสินนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจะมาแบบฟิวชั่นค่ะพี่ปอ
และจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้อย่างไรต้องติดตามอาจารย์พร้อมนะคะ
ค่ะ
พร้อมชิมครับ
นี่ไงคืออยากให้เห็นหน้าเวลาพร้อมของอาจารย์มาก
พร้อมชิมครับ
close up เลย
<laughs> พร้อมชิมนะคะ
พร้อมชิม
ไปกันเลยค่ะ กับโชว์พิเศษที่มีชื่อว่า
อาหารไทยฟิวชั่นจากใจเด็กเมืองกาญในช่วง 310 องศาซ่าแซ่บโชว์
ในช่วง ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศา ซ่าแซบโชว์
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
สวัสดีครับ พบกับครัวศรีกัมพลร้านอาหารที่ให้ความอบอุ่นจริงใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน เพราะเราเชื่อว่าอาหารไม่ควรแค่ถูกปาก แต่ต้องทำให้หลงรักตั้งแต่คำแรกที่ทาน เรามาเริ่มกันตั้งแต่เมนูแรกเลยนะครับ เมนูนี้ชื่อว่าต้มโค้งปลาคัง เป็นปลาคังประจำจังหวัด หาได้เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีครับ เมนูที่ 2 เป็นพานาคอตต้าข้าวเหนียวมะม่วง เป็นมะม่วงอกล่องจากชุมชนกาญจนบุรีครับ เมนูที่ 3 เป็นเกี๊ยวตุ๊กตุ๊กโบราณ จะเป็นเกี๊ยวโบราณที่จังหวัดกาญจนบุรีเรามา adapt ให้ร่วมสมัยเป็นฟิวชั่น ปัจจุบันให้หน้าตาเป็น modern ขึ้นครับผม แล้วก็เมนูถัดมาเป็นไก่ 59 กะหล่ำปีน้ำปลา แกงระแวงเนื้อโคขุน แกงคั่วใบชะพูครับ แล้วก็ห่อหมกทะเลเนื้อปู และเมนูนี้ข้าวผัดทรัฟเฟิลอกเป็ดลมควัน เบื้องหลังความอร่อยไม่ได้มีแค่ผม แต่มีคนในชุมชนที่ส่งต่อวัตถุดิบชั้นดี ดันของดี ส่งเมืองกาญจน์สู่ซอฟต์พาวเวอร์ หมวด F Food เพราะทุกเมนูคือความตั้งใจของผม และนี่ความภาคภูมิใจในรายการ 360 องศา นิวโชว์
โอ้โฮ
เสมือนหนึ่งยกภัตตาคารมาไว้ในรายการนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเห็นไหมคะอามีจานมา
360 องศานิวโชว์ขอต้อนรับเจ้าของร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นั่นก็คือคุณรุตโอดิรุตศรีกำพลนะคะ
อาดิรุต
คุณรุตโอดิรุตอดิรุ
อาดิรุตครับ
อานิรุต
ตโอ้โห
<laughs> อา
อ
น้องจะเปลี่ยนชื่อ
ค
า
ให้แล้วนะคะ
รับครับ <laughs>
เขียนคุณรุตอดิรุตศรีกำพลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่บอกว่าประทับใจเพราะว่าคุณรุตเนี่ยคือเป็นผู้ที่ทำร้านอาหาร
ค่ะ
อาจจะพูดไม่เก่งแต่พยายามจะซ่าแซบโชว์
ใช่ครับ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 
ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆเลยเมื่อสักครู่นะ
น่ารักมาก
ครับผม
คะน่ารักแบบนี้อาจารย์ขาขอคำคมวักทองหน่อยค่ะ
แต่ที่
คือผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องร้านอาหารกับผมเนี่ยคุ้นเคยกันดีเพราะมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราเปิดหลักสูตร
ค่ะ
MBA ที่เรียกว่า Restaurant MBA
อะไรกันคะเนี่ยมหาลัยหอการค้าไทยไม่ได้สอนบริหารธุรกิจอย่างเดียว
อ้าวก็บริหารร้านค้าไงครับ
โอ้โห
เพราะคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังๆในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมาเรียนต่อปริญญาโทเพื่อจะเอาความรู้ทางด้าน business เนี่ยธุรกิจเนี่ยเข้าไป
โอ้สุดยอด
เพราะเรื่องแบบนี้คุ้นเคยดีเลย
ค่ะ เรียนที่ไหนนะคะเรียนที่ไหนนะคะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ RMBA หลักสูตร
<laughs>
MBA สำหรับภัตตาคารเท่านั้นครับ
โอ้โห เดี๋ยวคุณอดิรุต้องไปเรียนด้วยนะคะ
ครับได้
โอเคเดี๋ยวจะ
แต่วันนี้เนี่ย
ครับ
เชิญไปแนะนำด้วยแนะนำ
ครับ
ไปแนะนำ
เพื่อนๆด้วย
ยินดีครับ
ให้กับเพื่อนๆนะ
ดีฮะ
ผมยินดีครับ
ดีครับครับ
คะโอ้โห เรียกว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องของเชิงวิชาการการศึกษาต่อเลยนะคะแต่
ครับ ครับ
ครับผม
ที่แน่ๆเมนูของเราค่ะคุณปุ๊มีความ
เพราะ
ค่ะ
พิเศษยังไงคะ
มีความพิเศษมากโดยเฉพาะนี่ขนมหวานแต่ว่าจริงๆแล้วคือจะต้องแบบว่าต้มโคล้งนะคะ
ครับ
คือทั้ง 3 สิ่งเนี่ยคุณอดิรุตบอกว่าเตรียมมาให้อาจารย์ชิมด้วย
ชูโรงเลย ค่ะ
ใช่
แต่
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ก่อนอื่น
ให้คำคมก่อนดีกว่า
คำคมวักทองก่อน <laughs>
นะครับ จริงๆเห็นภาพแล้วเนี่ยคำคมวักทองนี้จัดให้โดยเฉพาะเลยนะครับก็คืออาหารไทยดีไซน์เก๋เมนูเท่สไตล์หรู ฟิวชั่นไทยฟินสุด cool สุด create จึ้งทุกค
อะฮ
โอ้โฮ
ำ
ะ
จะจึ้งทุกคำหรือไม่เสิร์ฟเลยค่ะเสิร์ฟเลยนะคะ
ครับ ครับผม
จะได้ชิมเลยวันนี้
เสิร์ฟนี่จะป้อนได้ไหมครับ
<laughs>
วันนี้คุณเดรุจะให้อาจารย์ชิมเมนูที่มีชื่อว่า
เดี๋ยวเอาจานไปเลยค่ะ
เกี๊ยวตุ๊กตุ๊กโบราณครับผม
เกี๊ยวตุ๊กๆโบราณ
เกี๊ยวตุ๊กตุ๊กโบราณ ซึ่งหาทานได้ยากแต่อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ
ครับเป็นเกี๊ยว ของกาญจนบุรีใช่
อุ๊ยดูเดี๋ยว
ใช่ครับผม
ไหมครับอ๋อ
อยากจะโชว์พี่ตากล้องแบบว่าซูม
เกี๊ยวโบราณ
ครับ
ได้ไหมคะ
ครับ
คือเมนูน่าทานมากค่ะ
ครับ
เกี๊ยวตุ๊กๆ
เอาเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นเกี๊ยวที่แบบว่า
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะช่วยบอกหน่อยค่ะ
อยู่นานมาก
ครับผม
โบราณค่ะ
จะเป็นเกี๊ยวโบราณปกติเกี๊ยวโบราณจะมีแค่ไส้แค่หมูนะครับ
ให้ท่านผู้ชมดูด้วย
แต่เชฟเรารังสรรค์มาใหม่เพื่อให้ทันสมัยมากขึ้นจะมีกุ้งและจะเพิ่ม
ครับ
texture และความหอม
อุ๊ย
รสชาติเข้าไปในเมนูนี้อีกครับ
อุ๊ย เกี๊ยวมีความเหนียวหนึบ โอ้โฮ แล้วมีแคบหมูด้วยใช่ไหม มีกากหมูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะทานกับกากหมูและ
โอ้โหดูหน้าดูหน้าค่ะดูหน้า
ฟินทุกคำ
ฟินทุกคำกากหมูด้วยค่ะ
<chuckles>
อุ๊ย อิจฉาจังเลย เดี๋ยวได้
แนะนำให้ทานพร้อมกันกับกากหมูแล้วก็หอมเจียวอะ
เพราะอะไรฮะ
เนี่ย
ครับกับเกี๊ยวครับ
คือเห็นกากหมูน่าทานมากนะคะ เขาจะโรยด้วยกากหมูนะคะ นี่
ตัดโฆษณาเลยผมทานทั้งจานเลย
ก็คือ อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นเต็มๆค่ะนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับ อร่อยครับ
นี่ก็คือเรียกว่าเป็นการให้คำคมว่าทอมพร้อมความอิ่มอร่อยด้วยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้า ตามให้กำลังใจคุณรุตกันต่อค่ะ ในช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ในช่วง310องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ค่ะ เราอยู่กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่าอาหารไทยฟิวชั่นจากใจเด็กเมืองกาญนำทีมโดยคุณรุตอดิรุตศรีกำพลเจ้าของร้านครัวศรีกำพลนะคะ มาพร้อมกับเชฟพจน์วีรศักดิ์แผนคูเชฟประจำครัวเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเชฟมาเองเห็นไหมคะ
นี่แหละเบื้องหลังความสวยงามทั้งหมดที่เห็นค่ะ
แล้ววันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขออาจารย์กอล์ฟนะคะ ได้ขยายคำคมวรรคทองที่ให้ไว้เมื่อสักครู่ค่ะ บอกว่าอาหารไทยดีไซน์เก๋ เมนูเท่ สไตล์หรู ฟิวชั่นไทย ฟินสุด cool สุด create จึ้งทุกคำ เชิญอาจารย์กอล์ฟขยายคำคมค่ะ
คือให้คำคมช่วงหน้าได้ไหม
ทำไมอะคะ
ยังทานไม่เสร็จฮะ
โอ้โห
ยังแบบ
เดี๋ยวค่อยทานต่อค่ะ
คือเบรกแตกแล้วอะแบบอร่อยนะคือจุดแรกก่อนเนี่ยผมคิดว่าความเป็นอาหารไทยตรงส่วนนี้คือฟิวชั่นและอาหารไทยเนี่ยนะครับหลังๆเนี่ยถ้าให้เป็นมาตรฐานระดับโลกเนี่ยคงจะต้องอร่อยด้วย 3-4 ประเด็น1เนี่ยคืออร่อยตา
อืม
การจัดเนี่ยสวยนะครับ2คืออร่อยลิ้นคืออร่อยจริงๆนะครับและอร่อยจมูกก็คือกลิ่น
ค่ะ อื
ได้และสุดท้ายคืออร่อยจินตนาการคืออร่อยทางความคิดเพราะว่าต้องมี
ม โอ้โฮ
storytelling
เชฟก๊อฟมาเอง
อ่ะแน่นอน
โอ้โฮ
ทำออกมาไม่รู้คนทานหรือเปล่านะครับ
นี่เป็นการขยายคำคมว่าทองแบบ
ฮะ
เลอค่ามาก
เพราะเนี่ยเขาได้เต็มไปทุกคำอ่ะคือดีไซน์เขาก็หรูหรานะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะเอาโชว์อีกค่ะ
นะฮะ หรูหราแล้วก็มี story บอกทุกเมนูนะครับแล้วก็ทำให้เราทานแล้วอร่อยจริงจึ้งและกลิ่นหอมสดชื่น
ค่ะ เท่จริงๆค่ะขอบคุณมากสำหรับคำคมว่าทองของอาจารย์นะคะเดี๋ยวจะเป็นการขยายแล้วก็วิเคราะห์ด้วยแต่ที่แน่ๆระหว่างเราพูดคุยกันเดี๋ยวทางทีมงานนะคะได้จับภาพแต่ละเมนูให้ท่านผู้ชมเห็นเต็มๆหน้าจอเลยนะคะว่าสวยขนาดไหนกับการดีไซน์ค่ะเอาละ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เริ่มกันข้อมูลค่ะคุณปุ๊ขา
ค่ะ เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นก่อนค่ะว่าคุณรุตคิดอย่างไรทำไมถึงอยากจะโชว์ความเป็นเมืองกาญจนบุรีผ่านอาหารค่ะ
ครับผมด้วยเดิมทีผมทำงานร้านอาหารตั้งแต่เด็กอะครับแล้วก็ทำงานร้านอาหารหลายสไตล์มากแต่ว่าทำ
ค่ะ
ที่หัวเมืองใหญ่ๆอยากจะกลับมาพัฒนาเปิดที่ร้านที่บ้านเราเนี่ยครับที่จังหวัดเราแล้วก็จะได้
อ๋อ
ใช้ จ้างงานได้เพิ่มอัตราการจ้างงานด้วยครับแล้วก็ใช้เราก็จะเพิ่มการซื้อวัตถุดิบจากชุมชนมาเป็นอาหารฟิวชั่น
ตรงส่วนนี้ค่ะภูมิใจมากตอนที่คุณรุตโชว์เมื่อช่วงที่แล้วปิดท้ายนั่นคือความภาคภูมิใจของทางร้านคือสร้างการมีส่วนร่วมกับพี่น้องในชุมชนวัตถุดิบที่นำมาทุกอย่างที่เห็นในเมนูไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมะม่วงนะคะปลาคังแบบนี้เป็นต้นนะคะก็มาจากพื้นที่ชุมชนเราทำงานร่วมกันกับเขายังไงบ้างคะ
รังสรรค์ ครับ ใช่ครับผม
process ขั้นตอนนะคะ
ก็ ทางร้านเราจะประกาศรับซื้อวัตถุดิบพวกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ละวัตถุดิบก็จะมาตามฤดูกาลครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดโคน
ค่ะ ค่ะ
ปลาคังหรือบางครั้ง ชาวบ้านก็จะหาปลายี่สกหรือปลาตามฤดูกาลตามแม่น้ำอะครับมา
ได้อะไรใหม่ๆดีๆมาก็มาเสนอที่ร้าน
ใช่ครับ ก็จะมาเสนอเราก็จะเสนอให้เชฟรังสรรค์เมนูมาเป็นก็จะเป็นเมนูพิเศษเฉพาะของร้านเรา
อาใช่
โอ้โฮค่ะ
ครับผม
ค่ะเชฟนี่คะอยู่ข้างๆพูเลยค่ะ
ครับผม
นะคะต้องถามเลยว่าการเลือกใช้วัตถุดิบค่ะเชฟขาในการที่จะบ่งบอกความเป็นวิถีชีวิตชุมชนของคนเมืองกาญเชฟคิดอะไรยังไงออกมาได้ขนาดนี้คะ
แล้วก็รวมถึงการจัดเมนูหน้าตาออกมาที่สวยงามอร่อยตาที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็ด้วยความที่ผมเป็นคนเมืองกาญเหมือนกับคุณรุตอยู่แล้วครับก็เลยอยากจะยกระดับ วัตถุดิบท้องถิ่นให้เพิ่มมูลค่าให้มันน่าสนใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกๆเมนูที่เลือกมาคือเป็นวัตถุดิบของเมืองกาญทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ล้วนแต่เอาเทคนิคที่เรามีครับเอาวิชาที่เรามีอย่างนี้ดีกว่าเนาะเราเป็นเชฟสายนักแข่งด้วยเราก็เลยเอาวิชาที่เราแข่งเทคนิคต่างๆที่คนบ้านๆไม่มีเราก็เลยนำมารังสรรค์ใส่ในเมนู
อืม ค่ะ
ทุกขั้นตอนที่เราใช้เราจะมีเขาเรียกว่ากลิ่นอายของความเป็นเมืองกาญทั้งหมดครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ อย่างที่บอกว่ามีแกงระแวงใช่ไหมคะมี
ใช่ครับ
ในแกงระแวงอยู่ไหนคะ
นี่ครับ
ระแวงคือ
ทำไมต้องชื่อแกงระแวงด้วยอะคะ
คำว่าชื่อแกงระแวงคืออะไรคะ
คำว่าแกงระแวงมันเป็นแกงสมัยโบราณครับที่เขาจะ
อันนี้
ค่ะ
ใช้สะดุ้งเนื้อเอาส่วนพริกแกงเนี่ยจะเป็นพริกแกงระหว่างเผ็ดกับไม่เผ็ดก็คือพริกแกงเขียวหวาน
อืม
กับพริกแกงใต้นะครับเวลาที่ทำสองตัวเนี่ยเขาจะมีหอมเขียวหวานครึ่งหนึ่งหอมแกงใต้ครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นพริกแกงที่พิเศษและเป็นพริกแกงตัวเดียวที่ใส่พริกขี้หนูสวน
อืม อ๋อปกติพริก
อ่า
อ๋อ
แกงจะไม่ใส่พริก
ใช่ครับ
แหม
ขี้หนู
ใช่ครับ
พอได้ยินแบบนี้อยากจะไปที่ร้านเลยนะคะแต่ที่
ใช่ครับ
ค่ะ
แน่ๆร้านเปิดมาไม่ทันถึงครึ่งปีคว้ารางวัลจากหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนั่น
ใช่ค่ะ
ครับ
คือรางวัลอะไรคะ
รางวัลของดีเมืองกาญครับของ
อืม
หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
ค่ะเป็นความภาคภูมิใจอาจารย์ก็นั่งยิ้มภาคภูมิใจในความเป็นหอการค้าสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญร่วมกันกับทางหอการค้าไทยแล้วก็ทางร้านค้าในจังหวัดแล้วก็หอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีด้วยทั้งหมดนี้คือการกลั่นข้อมูลของเราในวันนี้ค่ะและตอนนี้ได้เวลาที่อาจารย์จะวิเคราะห์และตัดสินแล้วค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ข้อแรกครับกาญจนบุรีเป็นเมืองระดับโลกนะครับเป็นเมืองประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นเมืองฮอลลีวูดซึ่ง หนังสร้างนะครับเกี่ยวกับแม่น้ำแควกาญจนบุรีไว้เยอะมากนะครับปกติแล้วจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไทยและเทศรวมกันปีละประมาณ 15 ล้านคน
โอ
สร้างรายได้ 40,000 ล้านบาทนะครับนักท่องเที่ยวประมาณ
้ ค่ะ
90% เป็นคนไทย 10% ล้านกว่าคนเนี่ยเป็นคนต่างชาติ
ค่ะ
top 5 เที่ยวกาญหมดก็คือจีน อินเดีย มาเลเซียนะครับแล้วก็เกาหลีใต้ รัสเซีย แต่ยุโรปมากันเยอะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น signature สำคัญคือการเป็นอาหารไทยฟิวชั่น เป็นอาหารฝรั่ง พาสต้า สปาเกตตี้ ผสมกับแกงไทยหรือเครื่อง ของไทย ถือว่าเป็นฟิวชั่นที่ดี เพราะเป็นอาหารไทยเนี่ยจะมีสไตล์สากลเข้ามาปนนะครับซึ่งสังเกตนะครับว่าจุดสำคัญมากๆคือการใช้ของดีท้องถิ่นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นเรื่องเล่าที่ดีเหมือน
ค่ะ
chef's table หรือโอมากาเสะหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับมิชลินสตาร์เนี่ยเราทาน
อืม
1 นาที แต่ฟังเรื่องราว 5 นาที
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์ไปพร้อมเห็นภาพหน้าจอให้ท่านผู้ชมด้วยเลยนะคะ
ฮะ ครับซึ่ง story ตรงนี้เนี่ยมันเรื่องเล่าว่าของดีเมืองกาญเป็นอย่างไร มันอยู่ลุ่มแม่น้ำแควต่างๆผมว่าเชฟและก็ คุณรุตเนี่ยสามารถอธิบายได้หมดครับ คนทานจะอร่อยและเพลินไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อาหารรสชาติที่อร่อยเป็น signature ของไทย เอาความเป็นไทยแฝงเข้าไปกับสากลที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เรื่อง food เป็นการส่งเสริมกาญจนบุรีเรื่องของดีเมืองกาญแต่ที่สำคัญที่สุดคือการสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับคือการเอาวัตถุดิบที่ชาวบ้านชาวช่องนะครับเข้ามาขายให้หรือมาป้อนให้ทำครัวเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมวัตถุดิบของเมืองกาญเพิ่มมูลค่าเพิ่มจากจานละไม่ถึงร้อยเป็นหลายร้อยบาท ถือว่าเป็นงานที่ดีที่สำคัญคืออร่อยนะครับและที่สำคัญการจัดร้านเหมือนกับคาเฟ่ครับร้านสวยมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าครบเครื่องทางด้าน
อืม
Business Model ผมตัดสินด้วย Business Model นะครับในครั้งนี้เพราะฉะนั้นขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
อา
อ๋อมาลุ้นกันเลยนะคะอาจารย์ย้ำ
มาเลยค่ะ
Business Model นะคะรูปแบบของการทำธุรกิจที่อาจารย์บอกว่ามีความสมบูรณ์แบบนะคะในบทวิเคราะห์ของอาจารย์ค่ะเรามาลุ้นกันนะคะ
ค่ะ
และผลออกมาก็คือ
คือการตัดสินใจด้วยความอร่อยของอาหารเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าการตัดสินด้วย business model ความรักในความเป็นเมืองกาญจน์ฝีมือของเชฟ ฝีมือของแนวคิดของเจ้าของร้าน อยากผลักดันให้ร้านนี้ติดระดับโลกและได้มิชลินสตาร์ขอมอบให้ครับซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้ โอ้โห
เย
สุดยอดเลย้ค่ะ
อา
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอเชิญอาจารย์มอบกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตให้กับคุณรุตเลยนะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับอร่อยมากครับเชฟ
คะ ยินดีด้วยค่ะ เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
News Update และรักสุขภาพ 310 องศาค่ะ
วันนี้อาหารไทยฟิวชั่นจากใจเด็กเมืองกาญรับไปเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลัง
ซุปเปอร์สุดปังพลัง
พลังฮอต
ฮอตครับ
ฮอตค่ะ
เย้
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ เราจะไปอัปเดตเมืองท่องเที่ยวในฝันขึ้นเหนือไปแอวที่จังหวัดเจียงไฮ้นะเจ้า
เจียงไฮ้เจ้า
จังหวัดเชียงรายเหนือสุดยอดแห่งสยามค่ะ มีงานพิเศษเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะคะ โดยเทศบาลนครเชียงราย ท่านได้เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศและก็คนทั่วโลกเลยค่ะ ไปเที่ยวกันให้เยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ
ไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์นครแห่งดอกไม้งามค่ะ เป็นการเนรมิตแล้วก็สร้างสรรค์ประติมากรรมดอกไม้สุดตระการตาเลยนะคะ
ใช่
ในรูปแบบที่สะท้อนอัตลักษณ์ของความเป็นเมืองเชียงราย เมืองแห่งศิลปะ แล้วก็ยังถ่ายทอดดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะพูดถึงก็จะมีดอกทิวลิปนี่โดดเด่นมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีดอกลิลลี่ดอกไม้หลากสีนับล้านดอกเลยค่ะ ปีนี้เขาถ่ายทอดผ่านแนวคิดก็คือเรียงร้อยดวงใจดอกไม้ถวายแม่ เพื่อที่จะถ่ายทอดความจงรักภักดี ความผูกพันและความงดงามแห่งดอกไม้ ที่ร่วมกันเบ่งบานสะพรั่ง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยค่ะ เราไปติดตามภาพสวยๆเป็นเมืองดอกไม้แห่งในฝันกันเลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อลมหนาวพัดมา ชีวิตชีวาก็กลับมาอีกครั้ง ด้วยสีสันของดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ที่พร้อมใจกันผลิบานตระการตา ประติมากรรมดอกไม้หลากหลายรูปแบบ แสงไฟยามราตรีที่งดงาม เทศกาลแห่งความสุขเชียงรายดอกไม้งามปีที่ 22 อิ่มบุญ อิ่มใจกับการตักบาตรดอกไม้ รื่นรมกับการชมดนตรีในสวน เชียงรายดอกไม้งามปีที่ 22 ความสุขบานสะพรั่ง รอให้คุณมาสัมผัสระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ถึง 15 มกราคม 2569 ณ สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย เทศบาลนครเชียงราย พบกันนะคะ
ปีนี้นะคะ เชียงรายดอกไม้งาม จัดขึ้นยิ่งใหญ่อลังการ เนรมิตสวรรค์บนดินนะคะ มีดอกไม้นานาพันธุ์รอให้ทุกคนไปถ่ายรูป อย่าลืมไปกันนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมไปกันนะคะ
ค่ะ
น้องยูมิน่ารักมาก ๆ นะคะคิดใสไทยแลนด์ซึ่งเป็นเด็กเหนือชวนไปแอ่วจังหวัดเชียงรายในภาพเราก็จะเห็นผู้ที่เนรมิตสร้างสรรค์งานเชียงรายดอกไม้งามมากว่า
ค่ะ ค่ะ
20 ปี นั่นก็คือคุณรัตนาจงสุทนามณีนะคะรวมถึงท่านนายกเทศบาลนครเชียงรายท่านวันชัยจงสุทนามณีด้วย
ค่ะ
ทั้งสองท่านบอกว่าปีนี้พิเศษจริง ๆ นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนจะได้ไปเที่ยวเมืองดอกไม้งามพร้อมกับร่วมกันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยค่ะ
อืม
ภายในงานนอกจากดอกไม้สวยงามเป็นล้านๆดอกเลยก็มีกิจกรรมต่างๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสินค้าให้ไปซื้อหามากมาย คุณปุ๊มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีการแสดงเรื่องของสวนสมุนไพรด้วยนะคะรวมทั้งเป็นพืชผักค่ะท้องถิ่นของเชียงรายเลยนะคะแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้รวมทั้งมีเกษตรนวัตกรรมค่ะที่จะจำหน่ายอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีนครเชียงรายและที่สำคัญนะคะเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่สนุกมากๆที่ประทับใจค่ะไปทุกปีเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ
โอ้ ค่ะ คุณปุ๊ก็ไป
ดนตรีในสวนนั่นเองนะคะ Music in the Park ค่ะซึ่งก็จะมีศิลปินดาราชื่อดังนักร้องชื่อดังแล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากเยาวชนด้วยนะคะของจังหวัดเชียงรายค่ะห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชม 26 ธันวาคมนี้จนถึง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า 26 ธันวาคม
ค่ะกุมภาพันธ์นะคะคือวันที่ 18 กุมภาพันธ์
ปีหน้า
ใช่ค่ะ
เราสองคนแล้วทีมงานไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะที่สวนสาธารณะหาดนครเชียงรายค่ะ
ไปกันให้ได้นะคะ นั่นคือ News Update ของเราค่ะ ตอนนี้ได้เวลาดูแลสุขภาพกันแล้วในช่วงรักสุขภาพ
รักสุขภาพ 310 องศาค่ะ
360 องศาค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือรักสุขภาพ 360องศาค่ะวันนี้มีเรื่องอะไรคะคุณปุ๊คะ
310 องศาค่ะ เรื่องของไมโครพลาสติกค่ะพี่ปอเราพูดกันหลายรอบหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ยังคงต้องออกมาเตือนกันแต่วันนี้จะมีวิธีการกำจัดในเรื่องของไมโครพลาสติกที่แฝงเข้ามาในร่างกายของเรานี่แหละนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของเศษพลาสติกเล็กๆเนี่ยค่ะมันคือเขาจิ๋วมากๆเลยนะไอ้ไมโครพลาสติกนี่นะคะจะหลุดปนไปในน้ำในอาหารค่ะเล็กจนเรามองไม่เห็นเลย
ก็คือต้องอธิบายก่อนนะคะว่า
ใช่ค่ะ
ไมโครพลาสติกก็คือเศษพลาสติกขนาดจิ๋วมากๆเล็กจนเรามองไม่เห็นนะคะแล้วมักจะหลุดปนไปในน้ำในอาหารได้ง่าย
จิ๋วค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็เข้าไปอยู่ในร่างกายแบบที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเราจึงต้องหาวิธีลดไมโครพลาสติกที่จะเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
วิธีที่ว่านั้นคือทำยังไงบ้างคะ
วันนี้มาฝากกัน 2 วิธีนะคะวิธีแรกก็คือการต้มน้ำค่ะเพราะว่าเวลาเราต้มน้ำเนี่ยนะคะในกาน้ำเนี่ยจะเกิดตะกรันค่ะที่เราเห็นว่าเป็นสีขาวๆนะคะตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยลดไมโครพลาสติกนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำประปาเนี่ยนะคะคืองานวิจัยจีนเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นน้ำกระด้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาต้มแล้วก็จะเกิดตะกรันสีขาว ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตที่ว่าไปเมื่อกี้นะคะ
อืม
บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพระเอกเลย ที่มันจะไปแยกนะคะ แยกไมโครพลาสติกค่ะ ออกจากน้ำได้ถึง 90% เลยนะคะ
อืม
เท่านี้ค่ะก็จะทำให้เราปลอดในเรื่องของไมโครพลาสติกที่นำเข้าร่างกาย แต่ทีนี้เนี่ยพอมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเราแล้ว ทีนี้แหละค่ะ อีกตัวช่วยสำคัญหนึ่งนะคะ บ้านๆเรานี่เลยค่ะ ดูภาพเลยนะคะ นั่นก็คือกระเจี๊ยบเขียว
อืม
นะคะ เมือกของกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันจะไปช่วยดึงไมโครพลาสติกให้เกาะกันเวลามันอยู่ในตัวเราแล้วนะคะ เมือกตัวนี้เรากินเข้าไป มันจะไปเกาะค่ะ แล้วก็ทำให้ตกตะกอนแล้วก็ขับออกจากร่างกายนั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสเลยนะคะ
อ๋อ โอ้โฮ โอ้โฮเรียกว่ากระเจี๊ยบเขียว
ของดีในครัวไทย
กระเจี๊ยบเขียวนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากพวกเราค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะไปเที่ยวทั่วเมืองไทยกับพี่คำรณในช่วงสีสันเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ สีสันเมืองไทยไปกันค่ะ
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย ผมอยู่ที่บ้านรางบัว ของตำบล
วังมหากร
อำเภอ
ท่าตะโก
จังหวัด
นครสวรรค์
บึงบัวที่เนี่ยนะครับนับ 2,000 ไร่ 2,000 ไร่นี่มหาศาลท่านดูภาพมุมสูงท่านดูภาพเรียกกับเราเนี่ยนักท่องเที่ยวตอนนี้นะครับในหน้าหนาวเนี่ยเข้ามากันมากมายก็อยากจะเชิญนะครับให้ท่านมาดูบรรยากาศมาดูน้ำ มาดูลมเห็นบัวแดงที่บ้านรางบัวพี่น้อง อย่ากลัวให้มาเที่ยวกันยิ่งเช้าเช้าโอ้โหชีวาสุขสันต์อากาศเย็นด้วยนั่นสบายใจไม่มีตังก็มาขอเขาเที่ยวได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เดินมาร้องไห้ก็เที่ยวได้เหมือนกันคนที่นี่ใจดีสมานฉันท์ และช่วยกันทำชุมชนให้รุ่งเรือง 4 ปีผ่านไปทุกอย่างเป็นเรื่อง บัวแดงสะพึบสภาพ ทั้งทั่วเมือง ในบึงบรเพชรนครสวรรค์เอ่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ณจะบอกให้ สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณมากค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับร้านอาหารครัวศรีกำพลนะคะ ซึ่งวันนี้เก่งมากๆ รับไปเลยคือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะโอ้โหยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
และนี่คือตัวอย่างโชว์ดีๆ มาโชว์แบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 9 กดหมายเลข
30 ค่ะ
ขอให้คุณเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ มาโชว์นี่ที่นี่ได้เลย เรายินดีต้อนรับทุกโชว์เลยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ใน
ค่ะ 310 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ